วันพุธที่ 27 กรกฎาคม 2565 เวลา 13:30 น.นายนิยม สองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน มอบหมายให้ นายเดชา พฤกษ์พัฒนารักษ์ รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการบริหารกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ครั้งที่ 7 ประจำปี 2565 ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วย ผู้ทรงคุณวุฒิด้านกฎหมาย ด้านแรงงาน ด้านเศรษฐศาสตร์ ผู้แทนกระทรวงการคลัง ผู้แทนสำนักงบประมาณ ผู้อำนวยการกองสวัสดิการแรงงาน และผู้อำนวยการกลุ่มงานกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน การประชุมดังกล่าว เพื่อพิจารณาการจัดทำแผนปฏิบัติการระยะยาวกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 ถึง 2570 และแผนปฏิบัติการกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 ร่างตัวชี้วัดการประเมินผลการดำเนินงานกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ประจำปีบัญชี 2566 ประมาณการรายจ่ายกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 ทราบรายงานสรุปผลการรับจ่ายเงินกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน รายงานการบริหารสินเชื่อกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ประจำเดือนมิถุนายน 2565 รายงานผลการปฏิบัติงาน ผลการดำเนินงานทุนหมุนเวียน ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 ไตรมาสที่ 3 ตั้งแต่เดือนเมษายน ถึงเดือนมิถุนายน 2565 การตรวจสอบรายงานการเงินสำหรับปีสิ้นสุดวันที่ 30 กันยายน 2564 ของกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ผลการอนุมัติเงินกู้กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ของคณะอนุกรรมการพิจารณาเงินกู้กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ตามโครงการเงินกู้ เพื่อบรรเทาผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ของสหกรณ์ออมทรัพย์ โรงแรมรอยัลออคิดเชอราตัน จำกัด ผลการสำรวจข้อมูลสถานประกอบกิจการต้นสังกัดของสหกรณ์ออมทรัพย์ หรือสหกรณ์เครดิตยูเนียนผู้ใช้บริการเงินกู้กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน หากสหกรณ์ออมทรัพย์ในสถานประกอบกิจการใด มีทุนหมุนเวียนไม่เพียงพอในการช่วยเหลือผู้ใช้แรงงานที่เป็นสมาชิกสหกรณ์ สามารถติดต่อสอบถามการใช้บริการเงินกู้กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงานได้ที่ กองสวัสดิการแรงงาน และสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดที่สหกรณ์ตั้งอยู่ กสร. คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิต แรงงาน